Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ และวันนี้ดาพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัด ชลบุรีนะคะ พัทยา และที่นี่นะคะ ถ้ามาพัทยาพลาดไม่ได้เลยต้องมาที่ Terminal 21 นะคะ พัทยา และที่นี่นะคะเป็นแลนด์มาร์คของพัทยาเลยก็ว่าได้นะคะ และที่สำคัญก็มี ศูนย์การค้าที่นี่นะคะ จะมีเครื่องบิน มี แลนด์มาร์คต่างๆ ให้เราถ่ายรูปเซลฟี่กันได้แบบจุใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะที่เป็นดอกซากุระ เป็นโซนที่สวยงามอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนมาแช่ถ่ายรูปกันนะคะ และก็อีกที่หนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ บันไดเลื่อนนะคะ ที่สูงที่สุดยาวที่สุดนะคะ จากชั้น 1 จนขึ้นไปถึงชั้น 4 เลยค่ะ หลังจากขึ้นมานะคะสำหรับคนที่กลัวความสูงก็จะอาจจะมีการกลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสูง แต่เขาเปิดไม่เร็วนะคะ แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือนี่แหละค่ะ หอสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมาจนถึงชั้น 5 เลย คือเป็นจุดเช็คอินแล้วว่าถ่ายรูปกันนะคะ และดูบรรยากาศข้างใน เผื่อใครๆที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้มาที่ Terminal 21 ที่นี่นะคะ เป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เปิดใหม่ด้วยนะคะ น่าจะประมาณสัก 3-4 ปี ที่นี่นะคะสวยมากก็ให้ดูตามนี้นะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย มาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาเจอศูนย์อาหารตรงนี้นะคะ ไปอยู่ที่ชั้นล่างเลย จะมีขายอาหารทั้ง 4 ภาคเลยนะคะ เป็นงานอาหารนะคะ ที่นี่เขามีอาหารหลากหลายมาก อย่างที่เราให้ดูนะคะ โซนข้างล่างหลังจากถ่ายรูปแชร์รูปกันแล้วนะคะ เดินเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะมาหาอาหาร หาของหวานของคาวขนมต่างๆนะคะ ทานรองท้องกันไปก่อนนะคะ บอกเลยว่ามีเยอะมาก มีพิซซ่านะคะ แล้วก็มีขนม อันนี้นะคะ ไดฟุกุนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติมาก ดูบรรยากาศช่วงนี้คนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ส่วนมากซื้อแล้วก็จะไปยืนกินอยู่โซนข้างหน้านะคะ เขาจะมีซุ้มให้เราสามารถยืนกินได้แบบกินในห้างได้เลย มีส้มตำมียำด้วยนะคะ แบบเราไม่ต้องไปนั่งกินแบบยืนชิลๆคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบ สบายๆสำหรับที่นี่นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอาหารหรือว่าอะไรเลยนะคะ กินได้แบบจุใจไปเลยนะคะ
Sorry, Tebogo.
และอาหารจุดนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ คืออะไร <laughs> ยำลูกชิ้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของหวาน คือคนค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ รสชาติค่อนข้างดีนะคะ สำหรับคนที่แบบอยากมาเดินชิลๆไม่ตอนนี้อากาศร้อนๆนะคะ มาเดินที่ในห้างเทอร์มินอลนะคะ ก็จะมีของกิน ขนมหวานต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีของแครงนะคะ ร้านนี้ก็จะมีขายเยอะมาก เป็นของฝากได้เลยนะคะ ซื้อแบบเป็นของฝาก แล้วก็นี่คือเขาเรียกว่าขาหมูกรอบนะคะ คล้ายๆขาหมูเยอรมันนะ คล้ายๆกันกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม มีน้ำพริกนะคะ ขายด้วย ร้านนี้บอกเลยว่าคนลุมมากๆนะคะ ขาหมู ราคาเดี๋ยวเราจะให้ดูราคานะคะ ราคาก็ถือว่าอยู่กลางๆนะคะ ไม่แพงมาก ตามนี้เลยค่ะ 2 ขีด 200 3 ขีด 290 นะคะ เป็นขาหมูกรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ อร่อยมาก ให้ชมบรรยากาศในร้านนะคะ
Setting goals is simple. So, ladies and gentlemen, question I'd like to ask.
และไปดูร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูยอ หมูกรอบต่างๆนะคะ แล้วก็มีแหนมด้วย ใครที่ชื่นชอบนะคะ
And be a deeply
และร้านนี้ก็จะขายผลไม้อะโวคาโดนะคะ
creator and be a
ก็มีอินทผลัม
considerate person?
แก้วมังกร ทุเรียนนะคะ นี่พูใหญ่ๆเลย
Within 1 year,
ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ ตามที่เราเห็นเลย แล้วก็มีราคาลูกชิ้นนะคะ 5 บาท 10 บาท ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะ จับต้องได้สำหรับราคาที่ขายในห้างนะคะ ก็ถือว่าโอเคมาก ร้านมะพร้าวปั่นนมสดร้านนี้ก็อร่อยค่ะ
Where do you want to be in 1 year?
อาหารของกินหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็พาดูพาชมนะคะ เผื่อใครอยากจะแบบ เดินเหนื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร ลองเดินมาที่โซนอาหารโซนนี้นะคะ จะมีอาหารหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกกินเลือกชิมเลือกช็อปกันได้เลย นี่ก็ขนมปลานะคะ
The South Africans will know this.
ตรงนี้ก็ อร่อยเหมือนกันนะคะ
South African singing sensation.
A few years ago,
ร้านก็ตามนี้เลยค่ะ
and I knew that
ก็มีปลาท่องโกะด้วยนะคะ ทอดใหม่ๆ
first one up because I was singing. I
ก็มีน้ำจิ้มแบบที่จิ้มแบบหลากหลายนะคะ มีทั้งนมแล้วก็มีแบบเป็นเขาเรียกสังขยานะคะ จิ้มสังขยา ก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้คือหลงทะเลนะคะ มีอาหารทะเลให้กินหลากหลายเลย หอยแครง ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็จะมีพวกหอยพวกปูต่างๆนะคะ ปลาแซลมอนเนื้อสดๆเลยค่ะ
She know me?
ราคาก็ตามนี้เลยจ้า
Lira is the South
ครัวหอยจอบนะคะ อันนี้ก็จะมีหอยหลากหลายเลย มีปูด้วยนะคะ
And later during the break, her mother comes.
น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ กรรเชียงปูแบบแกะแล้ว
So I said, who? She says, me and Lira. So I said, but how does she know me?
โซนอาหารที่นี่นะคะ มีอาหารให้เลือกหลากหลายมาก และน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ และอีกร้านหนึ่งคือเนี่ยค่ะ ปลาแซลมอนย่างนะคะ คล้ายๆสเต็กปลาแซลมอนเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไม้ละ 35 บาท จะเป็นท้องปลาแซลมอนนะคะ เนื้อฉ่ำๆ อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้ากันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
Amazing, gorgeous.
ถ้าใครมาที่เทอร์มินอลต้องไม่พลาดร้านนี้นะคะ แล้วก็ร้านหนึ่งก็คือไก่นะคะ
She was earning
เป็นข้าวหน้าไก่
true story.
เป็นไก่ย่างนะคะ ไก่ข้าว โอ้พูดไม่ถูกตามนี้เลยค่ะ
Started her career.
จีรพันธ์นะคะ
Quantum Leap
ร้านนี้บอกว่าค่อนข้างขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ขายดีมากด้วย ราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นที่ 60 บาทเองนะคะ
Today, she's a South African
และที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านยำส้มตำมีทุกอย่างทั้งยำทั้งส้มตำ แล้วบอกเลยว่าร้านนี้คนลุมมากเลยนะคะ อาหารกลิ่นนี่แบบน้ำลายสอมาก ให้ดูบรรยากาศที่เขาซื้อแล้วทานกันนะคะ ก็คือทานตรงโต๊ะข้างหลังนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย ยืนทานเป็นจุดๆเลยนะคะ
Let's just say if I had to drop you,
ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
in the middle of the States,
ก็มีขนมหวานนะคะ
and I dropped you in the middle
ตัวนี้ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ ที่ให้เพื่อนๆได้ชม สำหรับคนที่มาพัทยานะคะ โอเค วันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตาม กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ
You need to ask.